ใน session ถัดไปนะคะ เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของ CBDC นะคะ หรือว่า Central Bank Digital Currency นะคะ ซึ่งจริงๆ ถ้าเทียบแล้วเนี่ย มันก็เหมือน Fiat Money หรือว่าเงินที่ออกในรูปของการเป็นดิจิตอลนะคะ ซึ่งถูกรองรับโดยธนาคารกลางโดยตรง ไม่ได้เชื่อใจบริษัทใดบริษัทหนึ่ง หรือว่าไปออกแบบโดยใครก็ไม่รู้นะคะ ด้วยลักษณะดังกล่าว ถ้าประชาชนเนี่ยมีการหันมาถือ CBDC มากเกินไป อาจจะทำให้ผู้บริการที่เป็น e-money หรือว่าเป็นรากฐานสำคัญของเศรษฐกิจไทยเนี่ยได้รับผลกระทบนะคะ ธนาคารแห่งประเทศไทยจะออกแบบ CBDC ออกมาในรูปแบบไหน เพื่อหลีกเลี่ยงหรือว่าป้องกันปัญหานี้ ความคืบหน้าของ CBDC ในประเทศไทยตอนนี้เป็นยังไงบ้าง คนไทยจะได้สัมผัสหรือว่าได้ใช้ CBDC เมื่อไหร่ เดี๋ยวเรามาชมกันใน session นี้เลยนะคะ หัวข้อที่ 3 ของเรา Integrating CBDCs into the Financial Ecosystem หรือ CBDC จะเข้ามาแก้ไขปัญหาระบบการเงินดั้งเดิมได้อย่างไร และในช่วงนี้นะคะ เป็นเกียรติมากเรียนเชิญ speaker ของเรา คุณกษิดิศ ตันสงวน Director Bank of Thailand ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอบคุณทางผู้จัด Blockchain Thailand Genesis ด้วยนะครับ ที่วันนี้ก็ให้เกียรตินะครับทางผมว่ามาแชร์นะครับในเรื่องของตัวCBDC หรือว่า Central Bank Digital Currency นะครับ จริงๆหัวข้อวันนี้นะครับ จริงๆก็ตรงไปตรงมานะว่าที่ทุกคนพูดถึง CBDC เนี่ยนะครับแล้วคงวันนี้ผมคงไม่อยากจะลงว่าไอ้ CBDC มันคืออะไรนะครับ ออกแบบหน้าตาเป็นยังไง แต่ว่าอยากจะเน้นว่านะครับว่า CBDC ของเราที่เราพูดกันเนี่ยนะครับจะเข้ามาแก้ปัญหาระบบการเงินนะแบบดั้งเดิมได้อย่างไรนะตามหัวข้อนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวอีกสักพักก็จะพยายามให้เห็นว่าแล้วธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ มีการพัฒนาเรื่องนี้อย่างไร แล้วเราจะไปในทิศทางอย่างไรนะครับ ก่อนที่เราจะวิ่งเข้ามาสู่เรื่องของการแก้ปัญหาก่อน ผมอาจจะขอใช้เวลานิดนึงนะครับ ในการพูดว่าปัญหามันคืออะไรก่อนนะครับถ้าปัญหาเรามองนะครับใน context ทั้งหมดเนี่ยอาจจะมองได้2ผมขอจะแบ่งนี้แล้วกันว่าเป็น context คือทั้งปัญหาสากลปัญหาระดับโลกนะครับ แล้วก็ปัญหาหรือโอกาสนะครับที่เป็นบริบทของประเทศไทยโดยเฉพาะนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันมีปัญหาอะไรหรือมี room ในการที่จะ improve ได้อย่างไรนะครับถ้ามาดูในมิติของระดับโลกเนี่ยแน่นอนครับทุกท่านอาจจะเคยใช้การโอนเงินนะครับลองโอนเงินไปต่างประเทศเนี่ยครับก็จะเห็นได้ว่าการโอนเงินไปต่างประเทศเนี่ยนะครับค่อนข้างลำบากนะครับแม้ว่าจะเป็นต้นทุนนะครับที่สูงนะครับมีเรื่องของตัว การติดตามนะครับว่าธุรกรรมตอนนี้การโอนเงินเนี่ยไปถึงไหนแล้วเนี่ยก็ทำได้ยากนะครับโดยเฉพาะถ้าเราโอนไปในที่ประเทศที่ไกลๆถูกไหมครับ รวมถึงขั้นตอนนะครับระยะเวลาเนี่ยบางทีก็ใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับทางธุรกิจบางทีก็จะใช้เวลาเฉลี่ยสัก 3-5 วันนะครับก็จะเห็นว่ามันค่อนข้างที่จะ ประสิทธิภาพของการโอนเงินระหว่างประเทศเนี่ยก็ยังเป็นปัญหาใหญ่นะครับที่หลายๆองค์กรหลายๆธนาคารกลางเนี่ยก็พยายามที่จะแก้ไขนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะมาเล่าว่าปัญหามัน เพราะอะไรและ CBDC จะแก้ไขได้อย่างไรนะครับ สำหรับมาดูในมิติของบริบทของประเทศไทยนะครับจริงๆต้องบอกว่าประเทศไทยแล้วเนี่ยของเราเนี่ยนะครับ ระบบการเงินเนี่ยค่อนข้างที่มีประสิทธิภาพมากนะครับแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรถ้าเทียบกับหลายๆประเทศที่เขาอาจจะเข้าไม่ถึงนะครับแหล่งการเงินนะเข้าไม่ถึงบัญชีธนาคารต่างๆนะครับแต่ว่าดูจากสถิติของเราแล้วเนี่ยนะจะเห็นได้ว่านะครับ 80% ของประชากรเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะเข้าสู่นะครับ บัญชีธนาคารได้นะครับแล้วก็การใช้งานการชำระเงินเนี่ยก็มีต้นทุนที่ค่อนข้างต่ำเลยครับวันนี้ทุกท่านอาจจะลงไปช้อปปิ้งข้างล่างหรือว่าจะซื้อน้ำซื้อขนมเนี่ยก็แค่ควักกระเป๋าหยิบมานะครับสแกน QR จ่ายพร้อมเพย์นะครับก็สามารถที่จะชำระเงินได้นะครับสะดวกสบายนะครับ ยอดพร้อมเพย์ก็เพิ่มขึ้นนะวันนี้ 71 million account นะครับบัญชีที่ผูกกับพร้อมเพย์แล้วก็ daily volume เนี่ยประมาณ 116 นะครับพันล้านบาทต่อวันนะครับในการใช้ตัวพร้อมเพย์นะเพราะฉะนั้นดูแล้วคนก็เข้าถึงถูกไหมครับบัญชีธนาคารการชำระเงินก็ไม่มีต้นทุนนะครับแต่ก็ยังเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาคนเข้าถึงบัญชีธนาคารต่างๆเนี่ยนะครับก็อาจจะเห็นได้สังเกตได้ว่า 45% ของประชากรเนี่ยนะครับก็ยังถือว่าเข้าสู่บัญชีธนาคารที่เข้าสู่ บริการทางการเงินที่ค่อนข้างจะเป็นพื้นฐานนะครับก็จริงๆสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็สามารถที่จะเพิ่มนะครับ ให้คนสามารถเข้าถึงบริการทางการเงินที่มีความซับซ้อนได้มากขึ้นนะครับก็ยังมองเห็นโอกาสตรงนี้อยู่นะครับ ทีนี้ เราขอไปดูว่าตั้งคำถามว่าแล้ว จากที่เราดูนะในบริบททั้งต่างประเทศแล้วก็ในประเทศเนี่ยนะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับ ทำไมต้องเป็น CBDC CBDC จะแก้ปัญหานี้ได้อย่างไรนะครับงั้นผมขอย้อนกลับไปเรื่องแรกก่อนนะครับเรื่องแรกที่เราพูดถึง นะครับก็คือบริบทของ การโอนเงินระหว่างประเทศนะครับ ก่อนที่จะดูหน้านี้ผมอาจจะเล่านิดนึงครับว่าสมมุติว่าวันนี้ท่าน จะโอนเงินนะไปชำระสินค้าหรือบริการเนี่ยอีกประเทศหนึ่งเนี่ยนะครับแน่นอนท่านก็ต้องวิ่งไปหาธนาคารพาณิชย์ที่ท่านเปิดบัญชีอยู่ใช่ไหมครับธนาคารพาณิชย์ก็วิธีเขาก็ต้องดูว่าเอ๊ะตัวเองเนี่ยมีบัญชีที่เปิดอยู่กับธนาคารปลายทางที่ท่านจะโอนไปหรือเปล่าถูกไหมครับ ถ้าเกิดเขาไม่ได้มีบัญชีที่เปิดอยู่ไม่มี corresponding หรือไม่มี relationship อยู่เขาก็ต้องไปหาธนาคารพาณิชย์อื่นๆที่เขารู้จักในประเทศอื่นๆที่เขาเปิดบัญชีด้วยหรือเราเรียกว่า corresponding bank นะครับ Corresponding bank คนนี้ที่เป็นตัวกลางคนนี้ก็ต้องไปติดต่อนะครับกับธนาคารเพื่อจะไปเอาเงินของท่านเนี่ยโอนไปสู่ธนาคารปลายทางให้ได้สำเร็จนะครับ ทีนี้ถ้าเราคิดดูว่าเวลาเราโอนเงินไปประเทศที่ไกลๆหรือไปชำระ ค่าธุรกิจชำระสินค้าบริการไกลๆขึ้นมา ลงทุนไกลๆขึ้นมาเนี่ยแน่นอนว่าขั้นตอนในการโอนเงินเป็นทอดๆนะครับของ corresponding bank ก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นนะครับจึงเป็นที่มาของต้นทุนของการโอนเงินระหว่างประเทศที่สูง นะครับ แล้วพอผ่าน corresponding bank ไปปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ เราก็ไม่รู้ว่าตอนนี้นะครับเงินที่เราโอนอยู่เนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับ ใน loop ทั้งหมดนะครับ ก็ทำให้ visibility เนี่ยค่อนข้างต่ำนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับก็คือเวลาเราโอนเงินแน่นอนครับ ท่านโอนเงินไปจ่ายค่าสินค้าบริการต่างประเทศ เขาอาจจะรับเป็นเงินสกุลดอลลาร์รับเป็นเงินสกุลท้องถิ่นของประเทศเขา ก็จะต้องมีการแลกเงินถูกไหมครับ ระหว่างเงินบาทเราไปเงินตราต่างประเทศนะครับ ซึ่งอันนี้เองเนี่ยในทางการทำธุรกรรมเองเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงในเรื่องของการชำระดุลนะครับการทำ settlement ต่างๆนะครับที่บางทีธนาคารพาณิชย์เราโอนไปแล้ว แต่อีกขาหนึ่งที่ได้เงินตราต่างประเทศเนี่ยก็ยังไม่เข้ากระเป๋าตัวเองนะมีการยื่นหมูยื่นแมวที่ขาหนึ่งอาจจะโอนไปสำเร็จอีกขาหนึ่งที่โอนที่เราได้รับอาจจะไม่มาตามนะก็มีความเสี่ยงด้าน settlement นะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เองก็ทำให้ต้นทุนสูงนะครับไม่สะดวกสบายนะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพของการโอนเงินที่ค่อนข้างมีอุปสรรคนะครับค่อนข้างต่ำนะครับ CBDC เข้ามาทำอะไรครับ CBDC คือเราก็บอกว่า อุ๊ยถ้าอย่างนี้ เราจะมีการใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนเนี่ยสามารถที่จะตัดตัวกลางได้ไหม นะครับ โดยที่ธนาคารกลางก็คุยกันนะครับว่าเอ๊ะถ้าเกิดจะสร้างตัว network ที่เรียกว่า CBDC ขึ้นมานะครับเป็นเงินที่ธนาคารกลางออกในระบบนี้ แล้วก็ให้ธนาคารพาณิชย์เนี่ยนะครับถือตัวเงินตัวเนี้ย แล้วก็สามารถที่จะโอนเงินตัวนี้นะผ่าน network ของ CBDC ได้โดยตรงไปสู่ธนาคารปลายทาง แน่นอนครับว่า กลไกต่างๆ ที่เกิดขึ้นมันก็จะเป็นหลักลักษณะของ peer to peer โดยที่ไม่ต้องผ่านตัวกลางหรือ corresponding bank ที่เรากำลังพูดถึงอยู่นะครับต้นทุนก็จะลดลง อย่างมากนะครับ แล้วก็ การ traceability ของธุรกรรมการเงินก็จะรู้ว่าเราโอนเงินไปถึงปลายทางแล้วสำเร็จหรือเปล่านะครับ รวมถึงนะครับเราก็มีการใช้ในเรื่องของตัวเทคโนโลยีนะครับที่ทุกท่านอาจจะรู้จักเรื่องของ smart contract ก็ดีเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ในตัว network ของ CBDC นี้นะเพื่อทำให้การชำระเงินระหว่าง 2 เงินตรานะครับการแลกเปลี่ยนเงินตราเนี่ยเกิดได้พร้อมๆกันนะครับ ensure เรื่องของตัวทำ transaction ที่เราเรียกว่า PVP หรือ payment versus payment นะครับก็ลดความเสี่ยงเรื่องของ settlement ที่ผมเพิ่งพูดไปนะครับอันนี้ก็จะเห็นได้นะครับว่าโครงการไอ้ตัวที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยเรียกว่าโครงการ mBridge Project นะครับที่ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับร่วมกับธนาคารกลางจีนฮ่องกงแล้วก็ UAE เนี่ยนะครับก็ได้คิดพัฒนาเรื่องของ ตัวCBDC Network ตัวนี้ขึ้นมาสำหรับการโอนเงินระหว่างประเทศนะครับ แต่ว่าต้องบอกท่านก่อนอย่างครับว่า โครงการนี้ก็เป็นโครงการนะครับทดลองนะที่เราพยายามที่จะทำในลักษณะหลักการแบบนี้ แต่ก็ยังไม่ได้มีการรูปแบบของการ ใช้จริงในปัจจุบันนะครับ แต่ด้วยความสำเร็จที่เราทำมาถึงปัจจุบันก็จะเล่าอีกนิดนึงว่า นะครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยนะร่วมกับอีก 3 ธนาคารกลางเนี่ยก็ได้ประสบความสำเร็จที่ทำนะในการโอนเงินโดยใช้ CBDC เนี่ยระหว่างประเทศ ซึ่งเป็นมูลค่าจริงเพื่อการค้าเนี่ย เพิ่งเสร็จสิ้นไปเมื่อเดือน กันยายนที่ผ่านมานะครับ ก็ถือว่าเป็นกลุ่มธนาคารแรกของโลกนะครับที่ได้มีการใช้ตัว CBDC เนี่ยทดสอบในการโอนเงินด้วยมูลค่าจริงๆนะครับ ถ้าท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะ เข้าไปหาเนื้อหาอ่านเนื้อหาได้นะครับที่ QR ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีผลสรุปของการทดสอบในการโอนเงิน CBDC ในช่วงที่ผ่านมานะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าวันนี้โครงการ mBridge เนี่ยก็เป็นโครงการที่ทุกท่านอาจจะเคยคุ้นชินกันว่า ในอดีตว่าชื่อว่าโครงการอินทนนท์ใช่ไหมฮะก็คือ mBridge เนี่ยก็เป็นโครงการที่พัฒนาต่อยอดนะมาจากโครงการอินทนนท์ที่ธนาคารแห่งประเทศไทยได้ทำเมื่อปี 2018 นะครับแล้วก็พยายามจะหาความร่วมมือนะทั้งภาคเอกชน แล้วก็ธนาคารกลางต่างประเทศนะครับอีก 3 ธนาคารกลางที่เข้ามาร่วมในโครงการนี้นะครับ อันนี้ก็จะเห็นให้เห็นท่านเห็นถึงบริบทในต่างประเทศนะครับ pain point ที่เกิดขึ้นของการโอนเงินระหว่างประเทศนะครับ ทีนี้กลับมาสู่ บ้านเราเองครับบริบทของประเทศไทย ผมพูดไปตอนแรกแล้วว่าเฮ้ยประเทศเราก็ไม่ได้ มีอุปสรรคเท่าไหร่ระบบการเงินค่อนข้างมีประสิทธิภาพ แต่จริงๆแล้วเราก็ยังเห็นโอกาสนะครับของ CBDC สำหรับบ้านเราอยู่นะครับทีนี้ถามว่าโอกาสคืออะไร ถ้าท่านนึกถึง ระบบการเงินเนี่ยสิ่งที่สำคัญของระบบการเงินคืออะไรครับ โครงสร้างพื้นฐานถูกไหมครับ โครงสร้างพื้นฐานทางการเงินเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ ถ้าผมจะเปรียบเทียบถึงโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยอาจจะขออนุญาตใช้ ถนนเนี่ยเป็นการเปรียบเทียบเพื่อจะให้เห็นภาพ วันนี้ถนนการเงินของบ้านเราเนี่ยนะครับก็ถือว่ามีประสิทธิภาพที่ดีนะครับ มีผู้ให้บริการทางการเงินมีรถยนต์วิ่งไปนะครับด้วยความ บริการทางการเงินก็สามารถ ส่งผ่านได้อย่างรวดเร็วครับ แต่ถ้าเรามองว่าถนนเนี่ยนะครับในอนาคตเนี่ยถ้าเป็น CBDC เนี่ยเรามองถนนเนี่ย สามารถที่จะพัฒนาให้เกิดกลายเป็นถนนที่เราเรียกว่าถนนสาธารณะ นะครับคำว่าสาธารณะคืออะไรครับ ใครก็ได้ถูกไหมครับใครก็ได้ไม่ใช่แค่รถยนต์นะครับที่ใช้ถนนนี้ แต่นะครับเราก็อาจจะเห็นนะครับ รถตุ๊กๆนะครับจักรยานมอเตอร์ไซค์ที่สามารถใช้ถนนนี้ได้เช่นกัน นะครับเมื่อ CBDC เปรียบเสมือนถนนเส้นใหม่และเป็นถนนสาธารณะเนี่ยนะครับผู้เล่นต่างๆนะครับที่จะวิ่งเข้ามาสู่ถนนเส้นนี้ก็สามารถมีผู้เล่นที่หลากหลายได้ถูกไหมครับบริการก็มีการบริการให้บริการที่แตกต่างกัน ฉะนั้นเองเนี่ยประชาชนนะครับก็จะได้ประโยชน์จากการที่ได้รับบริการนะที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับจากผู้เล่นที่มากยิ่งขึ้น นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เรามองถึงโอกาสของตัว Retail CBDC ที่เรากำลังพัฒนาอยู่นะครับ คิดถึงถนนแล้วเป็นถนนสาธารณะแล้ว นึกถึงอะไรต่อครับ ถนนนี้ก็คงต้องตอบรับในเรื่องของนวัตกรรม นะครับ ถนนก็คงอยากจะให้มีความยืดหยุ่นรองรับเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับรถไฟฟ้ารถ EV นะครับหรือรถในรูปแบบไหนก็ได้ในอนาคตที่จะเข้ามาใช้ในถนนนี้นะครับ เพื่อเห็นภาพยิ่งขึ้นนะครับวันนี้ การสร้างนวัตกรรมเนี่ยมันก็เกิดการสร้างนวัตกรรมในระบบการเงินนั่นแหละนะครับแต่ปัญหาสำคัญของการสร้างนวัตกรรม คือมันไม่สามารถที่จะสเกลได้ หรือขยายนวัตกรรมให้เกิดการใช้อย่างแพร่หลายได้ เพราะทำไม ปัจจุบันเนี่ยโครงสร้างทางการเงินที่ท่านใช้ เงินอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนานาเนี่ยเกิดจากระบบนะครับของแต่ละผู้ให้บริการต่างๆ มีระบบหลังบ้านของตัวเอง นึกว่าถ้าเกิดรายใดรายหนึ่งเขาคิดนวัตกรรมทางการเงินได้ หรือ Product ทางการเงินใหม่ๆเนี่ยเขาจะสามารถเชื่อมกับคนอื่นเนี่ยก็ต้องให้ผู้เล่นรายอื่นยอมรับ แล้วก็ปรับระบบหลังบ้านตัวเอง หรือที่เราเรียกว่า legacy system ของตัวเองเนี่ยให้พร้อมทันกับนวัตกรรมที่เกิดขึ้น ซึ่งถามว่าทำได้ไหมทำได้ แต่ใช้ระยะเวลาใช้ต้นทุนมีความยากยุ่งยากที่แต่ละคนก็ต้องมาปรับระบบหลังบ้านของตัวเอง ทีนี้ถ้ามองว่า CBDC เนี่ยสามารถที่จะเป็นระบบที่เป็น network นะครับที่เกิดผู้เล่นรายใดรายหนึ่งคิดนวัตกรรมใหม่ๆได้นะครับก็สามารถส่งนวัตกรรมนี้ไปให้ผู้เล่นรายอื่นนะครับในการอัปโหลดเหมือนเราดาวน์โหลด patch Windows เนี่ยเราก็กดปุ๊บอัปโหลดไปแล้วก็สามารถที่จะสอดรับนวัตกรรมเหล่านี้บนในเครื่องเราได้นะซึ่งสิ่งเหล่านี้เองก็จะเห็นได้ว่า CBDC เนี่ยก็พยายามที่จะพัฒนาไปในสู่ที่สามารถที่จะให้เกิดการสเกลหรือเกิดการแพร่หลายของนวัตกรรมได้ง่ายกว่าระบบปัจจุบัน เรื่องที่ 3สำคัญมากเลยครับ มีถนน มีความยืดหยุ่นแน่นอน ความปลอดภัยก็ต้องเป็นเรื่องอันดับหนึ่งเหมือนกันนะครับ เพราะว่า ถ้าถนนนี้เป็นถนนสาธารณะแน่นอนครับ เราก็คงอยากจะให้การปลอดภัยขับขี่ หรือการใช้บริการของถนนเส้นนี้เนี่ยนะครับไม่มีอุบัติเหตุนะครับ CBDC เองก็คือ nature ก็คือชื่อก็บอกว่าเป็น Central Bank Digital Currency นะครับโดยตัวมันเองก็มีความปลอดภัยนะครับไม่มีความเสี่ยงนะเหมือนกับที่ท่านถือตัวธนบัตรอยู่ในกระเป๋า ของท่านเนี่ยนะครับก็ไม่มีความเสี่ยงถูกไหมครับสามารถใช้จ่ายได้นะครับสามารถที่จะดูแลรักษาของท่านเองได้นะครับก็ ระบบนี้ก็จะต้อง มุ่งถึงเรื่องของความปลอดภัยนะครับของถนนเส้นนี้นะครับก็จะเห็นโอกาสนะครับทั้งเรื่องของผู้เล่นนะครับเรื่องของการขยายการใช้นวัตกรรม แล้วก็เรื่องของความปลอดภัยของตัวการใช้ CBDC นะครับ จริงๆ เรื่อง CBDC ต้องถามว่าประเทศเราเนี่ยเราช้าหรือเปล่า ไม่นะครับไม่ช้าเลย เราเนี่ยถือเป็นธนาคารอันดับต้นๆของโลกนะครับที่มีการพัฒนาเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีเรื่องของแผนที่จะทำตัว pilot ในช่วงปลายปีนี้จนถึงกลางปีหน้านะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าเรามีแผนยังไงนะครับทีนี้ CBDC เนี่ยนะครับ มันยังไม่มีแบบแผนหรือไม่มี standard ถาวรว่าประเทศไหนออกแบบไหนนะครับรูปแบบจะเป็นอย่างไรนะครับฉะนั้นเรื่องของการทดสอบนะครับการศึกษาพัฒนาเนี่ยคงยังต้องมีต่อเนื่องนะครับธนาคารแห่งประเทศไทยก็เลยมีแผนที่จะเตรียมว่า ถ้าปีหน้าปีนี้นะครับจนถึงปลายปีหน้านะครับโทษทีมาปลายปีนี้จนถึงกลางปีหน้าเนี่ยนะครับเราก็มีแผนอยู่2 track ด้วยกัน track แรกเราเรียกว่า foundation ก็คือ พยายามดูว่าไอ้ตัวระบบ CBDC ที่เราพัฒนาขึ้นเนี่ยนะครับ มันมีความปลอดภัยเพียงพอไหมนะครับสามารถที่จะออกแบบนะครับ ให้มีประสิทธิภาพได้หรือเปล่านะครับเป็น end to end process แล้วซึ่ง track นี้เองเนี่ยก็จะมีการนะครับทดลอง CBDC นะครับใน เอามาใช้จริงนะครับกับกลุ่มที่จำกัดนะครับก็คือประมาณ 10,000 รายนะครับแล้วก็มีผู้ให้บริการนะครับที่เป็นแบงก์กับ non-bank ที่ร่วมโครงการ pilot ของเราเนี่ย3รายนะครับก็อันนี้เองเนี่ยเราก็คิดว่าน่าจะสามารถที่จะเอามาประเมินผลนะครับ สิ้นสุดโครงการก็ประมาณสักช่วงกลางปีหน้าหรือไตรมาสที่3นะครับ แน่นอนว่า Foundation หรือ track ทดลองข้างบนเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องเทคนิคเรื่องเทคโนโลยีเรื่องการใช้งานต่างๆ แต่จริงๆ เป้าหมายหลักๆ อันหนึ่งที่สำคัญมากเลยนะก็คือเรื่องของ innovation ก็คือ track ข้างล่างที่เราเรียก innovation track แน่นอนถ้าเราออกแบบ CBDC มาแล้วเราก็ยังใช้ในลักษณะที่เอาไปจ่ายสินค้าบริการทำได้แค่นี้นะครับมันไม่ต่างอะไรกับระบบพร้อมเพย์ถูกไหมครับ ทุกคนก็ไม่รู้จะใช้ CBDC ไปไหมฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือว่าไอ้ตัว innovation ตรงนี้เราพยายามที่จะดูว่า ไอ้ตัวระบบที่เราออกแบบนั้นเนี่ยนะครับ จะสามารถที่จะตอบในเชิงของตัวนวัตกรรม ได้มากน้อยแค่ไหน นะครับ เราก็มีการจัดในเรื่องของตัว CBDC Hackathon ขึ้นมานะครับที่จะให้ที่เราได้ทำไปเรียบร้อยแล้วนะครับในช่วงที่ผ่านมาคือให้สาธารณะนะครับ ส่งนะครับ use case นะครับที่จะคิดว่าจะเอา CBDC ไปใช้นะครับไปทดสอบเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับมาให้เราแล้วเราก็มีการเลือกนะครับมีการประกาศรางวัล ซึ่ง ตอนนี้เองเนี่ยเราก็ได้รับนะครับ ผู้ชนะในการส่งเรื่องของ use case CBDC มา แล้วเราก็จะเอา use case บางส่วนเนี่ยนะครับ ไปใช้นะครับในการทดสอบตัว CBDC ที่เรากำลังพัฒนาอยู่นะครับตัวในระบบตัว test นะครับ ซึ่ง 2 อันนี้ประกอบกันนะครับ เรื่องของการประมวลผลในเชิงเทคโนโลยี Foundation Track แล้วก็เรื่องของ use case ที่เราจะเอามาใช้ทดสอบทดลองในช่วง ปีหน้าเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่า 2 อันนี้ก็ประกอบกัน แล้วก็ดูว่าทิศทางหรือรูปแบบของ CBDC ของประเทศเราเนี่ยนะครับ ควรที่จะพัฒนาไปในรูปแบบไหนอย่างไรนะครับ ต้องบอกย้ำกันอีกนิดนะครับว่าธนาคารแห่งประเทศไทยยังไม่ได้มีแผนนะครับในการที่จะพิจารณาออกใช้ CBDC นะครับแต่ว่าเรามีแผนที่จะใช้ทดสอบทั้งหมดนี้เป็นเรื่องของการศึกษาทดสอบทดลองอยู่นะครับ ก็ทำให้เห็นภาพแล้วก็เป้าหมายของการพัฒนา CBDC ไปในทิศทางที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ครับก็จะเห็นว่างานเราคงมีอีกเยอะนะครับในการพัฒนา CBDC นะครับธนาคารกลางประเทศอื่นๆไม่ว่าจะเป็นยุโรปสหรัฐก็ดีนะครับญี่ปุ่นก็ดีเนี่ยก็มีการทดสอบทดลองอย่างนี้นะครับ จริงๆเราก็เลยขอโอกาสนี้นะครับว่าหากท่านใดนะครับที่สนใจมาอยู่ในทีมนะครับที่เป็นทีมพัฒนา CBDC ของประเทศนะครับ ก็ยินดีนะเปิดขอโอกาสอันนี้เปิดรับสมัครนะครับ ก็ผู้ที่เข้าสนใจนะครับจะอยู่ในทีมของการเป็นนักพัฒนา CBDC นะครับ ก็ขอขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณกษิดิศ ตันสงวนนะคะ Director Bank of Thailand นะคะ